ก่อนที่จะไปรับฟังความรู้สึกนะครับ ผมอยากถามท่านผู้ชมว่าแต่ละคนเนี่ยเริ่มดูบอลซีซั่นไหนอ่ะผมขอคนละ1คอมเมนต์ เริ่มดูบอลน่ะเอาดูทีมแมนยูแต่ซีซั่นไหน ที่แบบ ขายวิญญาณให้แมนยูนะซีซั่นไหนครับขอคนละ1คอมเมนต์ระหว่างกินน้ำ2016 โอ้โหยิ่งมาเชียร์ยุคหลังจากที่ป๋าวางมือเนี่ย คงจะ อกสั่นขวัญแขวนแล้วก็ทุกทนทรมานใช่ไหม ผมมาเริ่มเชียร์เอาแบบขายวิญญาณให้แมนยูนะ หลายๆคนน่าจะทราบในปี 2004 หลังจากจบฤดูกาลที่อาร์เซนอลเนี่ย ได้ถ้วยทองนะครับแชมป์ไร้พ่ายจนถึงณตอนนี้นี่เป็นฤดูกาลที่แย่ที่สุดนะ ตั้งแต่ผมดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาเลยอะ แล้วเมื่อมองไปที่ ชื่อชั้นของตัวผู้เล่นเนี่ยแม่งยิ่งใจหายนะครับ มันยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ทำไมมันถึงได้ เป็นแบบนี้นะครับ ส่วนหนึ่งเพราะว่ามาตรฐานลีกที่มันสูงขึ้นด้วยแล้วก็ตะกี้ผมบอกแล้วว่าการเข้ามาของคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยหรือแม้กระทั่งจาดอนซานโชเนี่ย ไม่ใช่ปัญหาของแมนยูนะครับ แต่ปัญหาของแมนยูอ่ะมันคือการตัดสินใจ มันคือความประมาทที่คุณไม่เสริมกลางรับเข้ามา คิดว่าแม็กเฟสจะสามารถพาแมนยูจบฤดูกาลนี้ได้แล้วค่อยไปเอาไรซีซั่นที่จะถึงเนี่ยไอตลาดซีซั่นที่จะถึงเนี่ย ถ้าตามแผนงานโอเล่นะเนี่ยตลาดต่อไปเนี่ยคือไร หรือแม้กระทั่งความประมาทนะครับที่ไม่ยอมเสริมตัวในตลาดมกราคมเสียง่ายเสียยากเสียมากเสียง่ายเนี่ยบอร์ดแมนยูเนี่ย ไปหมดเงินกับอะไรก็ไม่รู้นะครับ ดิวไหนควรซื้อไม่ซื้อ ดิวไหนที่ ไม่ควรไปทุ่มซื้อมาก็กลับซื้อ เนี่ยปีนี้ผมดูบอลแล้วแบบผมถอนหายใจบ่อยมาก ยุคเดวิดมอยก็ยังไม่ขนาดเนี้ยหลังจากที่ป๋าวางมือมาเนี่ย ยุคเดวิดมอยคือมันเพิ่งเป็นแชมป์มา นึกภาพออกไหมมันเพิ่งเป็นแชมป์มามันจบอันดับที่7ก็จริงแต่ตัวผู้เล่นเนี่ยมันยังเป็นชุดแชมป์ของเซอร์เล็กเฟอร์กูสันอยู่ รูนี่ฟานเพอร์ซี่คนอื่นๆก็ยังอยู่นะครับ มันเหมือนกับเป็นแบบ เฮ้ยกูฝันร้ายหรือเปล่าวะเอ้ยเดี๋ยวกูตื่นเดี๋ยวแม่งก็ หายไปเองมั้งเดี๋ยวก็ลืมเดี๋ยวนอนใหม่ก็คงฝันเรื่องอื่นถูกไหม ยุคเดวิดมอยเนี่ย พอเป็นยุคอาจารย์หลุย ไม่ได้ฝันร้ายเท่าไหร่นะครับเพราะอะไรรู้ไหมง่วง อาจารย์หลุยแกเคาะบอล เล่นบอล passing นะ บอล support play เคาะบอลปรัชญา นะครับ แต่อาจารย์หลุยเนี่ยก็ยังพาทีมจบ top four ได้แล้วก็มีถ้วย FA ครับถึงแม้ว่าจะลุ้นเยี่ยวเหนียวนัดสุดท้าย ปีแรกของนามูมาโหดมากได้2ถ้วย1โล่ในขณะที่ปีที่2เห็นอย่างนั้นน่ะได้ double รองแชมป์พรีเมียร์ลีกรองแชมป์ FA ครับ จุดหักเหของแมนยูอยู่ที่ตรงนี้แหละถ้าบอร์ดบริหาร สามารถ ทำได้ตามความต้องการของมูรินโญ่เป็นอีกจักรวาลคู่ขนานหนึ่ง ดาโลไอเฟรดพวกเนี้ย จะไม่ได้มาอยู่แมนยูจะเป็นสคริเนีย จะเป็นใครครับ คาริดูคูลิบาลี ช่วงแบบ top form เลย จะเป็นอีวานเปริซิต อาจจะสู้กับเป๊ปกวาดิโอล่าเนี่ยหรือแม้กระทั่งเจเกนคอป หรือแม้กระทั่งกุนซือคนอื่นได้ดีกว่านี้แต่พอไม่ได้เนี่ยมูรินโญ่แกก็มีปัญหาห้องแต่งตัวทำตัวเองด้วยปล่อยจอยแล้วก็เรียบร้อยห้องแต่งตัวพังมันดูจะเป็นปีที่แบบ ความรู้สึกเด็กผีเนี่ย down นะ แต่ก็ได้โอเล่มาซึ่งโอเล่กุน่าโซชาเนี่ยเป็นผู้จัดการทีมชั่วคราวที่ดีที่สุดตลอดกาลสำหรับผมนะ ชุดพิการไปตบปารีสได้เนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอน ถูกไหม มีดวงด้วยมีฝีมือด้วยมีหลายๆอย่างหลายๆปัจจัย Night in Paris นะครับ เห็นป่ะมันก็ยังมี moment ดีๆถูกไหม แม้กระทั่งในยุคโซชาเนี่ย หลายๆคนสบประมาทโอเล่กุน่าโซชาแต่สิ่งหนึ่งที่ผมปกป้องโซชาโดยตลอดเนี่ยคือการพาทีมจบ top four ได้ โซชาเนี่ยก็ยังโอ้โหมันมีช่วงเวลาดีๆเยอะนะครับ พอโควิดเสร็จปุ๊บใช่ไหมได้กลับมาเตะไอ้ซื้อบรูโน่แฟร์นันมา เข้าลงล็อกเข้าลงระบบเลยชนะรวดเดียวจบอันดับ3ปีที่แล้วจบอันดับ2อย่างน้อยๆก็ยังได้ลุ้นจนถึงรอบชิงยูโรป้าลีกอ่ะมีช่วงสั้นๆขึ้นไปเป็นจ่าฝูงได้หนาวกัน คือการที่ไม่ซื้อกลางรับเข้ามาประมาทแล้วก็ ใช้งานนักเตะบางคนเชื่อใจคนที่ตัวเองเนี่ยไว้วางใจมากจนเกินไปไม่ยอม drop จนสุดท้ายเนี่ย มันกลับมาทำร้ายตัวเองแมนยูเนี่ยได้โดได้วารานซานโชมาแทนที่จะแบบคิดหาวิธีให้หาระบบพัฒนารูปแบบการเล่นเพื่อที่จะต่อยอดให้มันสูงขึ้นไปอีก กลับกลายเป็นว่าต้องแก้ไขปัญหาหลังคุณยังไม่นิ่งเลยกลางคุณยังรั่วอยู่เลยถูกไหมมีอาการนักเตะบาดเจ็บอีก แม่งเลยเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ปลดไปนะครับ คาริกมาคุม3นัดสั้นๆมันยังวัดอะไรไม่ได้ขนาดนั้น ยุครังนิกมาเนี่ย6 เดือนเนี่ยไม่มีช่วงฮันนีมูนเลยนะ เอ้ยมี45 นาทีแรกนัดแรกไง <laughs> อันนั้นช่วงฮันนีมูนส่วนที่เหลือสังเงาะสังแงะ ตอนโอเล่มารับไม้ต่อจากมูรินโญ่เนี่ย คือมันเริ่มจากศูนย์นะ แต่เทนฮากมารับไม้ต่อเนี่ยคือแม่งติดลบ มันไม่ได้ set zero ขนาดนั้นหรอกครับ แม่งเซตติดลบเนี่ย อันนี้คือติดลบนะแมนยูกำลังติดลบอยู่ เพราะมันมารับทีมต่อจาก เหตุการณ์ 90 น่ะ ถูกไหมโดนยิงไปกลับเนี่ย แล้วไหนจะ ตัวนักเตะกี่คนที่ต้องปล่อยเคยมีคนถามผมว่านักเตะคนไหน สามารถเล่น นักเตะคนไหนจะไม่ได้เล่นต่อ ในยุคของเอริคเทนฮากนะครับ ผมก็เลยถามกลับไปว่าเอาที่มันเล่นได้ดีกว่าคุณคิดว่ามันมีกี่คน ไอ้ที่มันผ่านเนี่ยมันมีกี่คน ถูกไหม โอ้โหผมท้อแท้มากเลยผมจำไปอีกนานเลยนะ ฤดูกาลเนี้ยนะครับ ว่าเป็นฤดูกาลที่แย่ที่สุดตั้งแต่ผม ดูฟุตบอลมาเลย สิ่งที่บอร์ดบริหาร ใช้งานคนแต่ละคนเห็นไหม แผลแม่งออกแบบชัดเจนจะไม่ให้โทษบอร์ดเหรอวะ จะไม่โทษบอร์ดเหรอ เรื่องผิดที่ผิดทางผิดเวลาโอ้ยถ้ามันดีจริงอ่ะแฟนบอลต่างประเทศเขาไม่ประท้วงหรอกครับ ถูกว่าเขาไม่ประท้วงหรอกครับถ้ามันดีเนี่ย ผมไม่ดูบอลลีกเนเธอร์แลนด์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมรู้จักเอริคเทนฮากเนี่ยน้อยมากไม่เอาวัยรุ่นไฮไลท์นะไม่เอาดูไฮไลท์แล้วมาบอกว่าดู no no มันก็ดูแหละแต่มันไม่สามารถเอามาพูดและทำช่องบอลได้มันต้องเห็นกับตาเห็น90นาที แล้วก็ดูลักษณะแนวทางการสั่งการ หรือ action ข้างสนามหรือการแก้เกมคือมันต้องดูลึกและมันต้องดู stat ประกอบ ส่วนข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันสามารถหาได้หมดนะครับในอินเทอร์เน็ตว่าเขาทำอะไรมาเขาเป็นยังไงถูกไหมแล้วเราก็ค่อยวิเคราะห์แต่นี่เราจะมาพูดกันถึงคำว่าดูอ่ะสำหรับผมนะ ผมไม่เคยดูเอริคเทนฮากเลย แล้วผมก็รู้จักเขาน้อยมาก ผมไม่คาดหวังนะ กับเอริคเทนฮากเนี่ยอยากให้ผมคาดหวังไหมอยากให้ผมอวยไหมผู้จัดการทีมต้องเป็นซีดานหรือโรเบโตมันชินี แต่พอเป็นเอริคเทนฮากเนี่ยช่องเราจะไม่อวย และก็จะไม่คาดหวังกับเอริคเทนฮากนะครับ ว่าต้องได้แชมป์เลย แต่ผมเป็นกำลังใจให้เทนฮากแล้วกัน เพราะว่า ผมคิดว่าใจเขาได้ใครคิดเหมือนกันกด1ให้เทนฮากหน่อย ใจเขาได้ ผมนับถือใจนะ เอริค เทนฮากเนี่ยรวมถึงนักเตะที่ จะย้ายเข้ามาอยู่แมนยูนะครับในซีซั่นหน้าคือตอนนี้แมนยูมันติดลบ มันไม่ได้เริ่มจากศูนย์ครับมันติดลบอยู่ตอนนี้ แฟนบอลตอนนี้สิ้นศรัทธาทีมแล้ว ไม่อยากจะไว้ใจ บอร์ดบริหารอีกแล้วเพราะมันโดนหลอกแบบซ้ำซาก โดนหลอกอยู่อย่างนั้น ผู้จัดการทีมกี่คนแล้วที่มึงเทเขาเนี่ยที่มึงตัดสินใจผิดที่ผิดทางผิดเวลานู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลย ผมทำข่าวมาเนี่ย ผมจะต้องเห็นมุมบางมุมที่ท่านผู้ชมไม่เห็นซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติถูกไหมเพราะผมคุกคีอยู่กับข่าวแล้วผมก็เอาสิ่งต่างๆเหล่านั้นน่ะนำมาเล่านำเสนอข้อมูลให้ท่านผู้ชมเสพ เพราะฉะนั้นผมเลยทราบว่าเอริค เทนฮากคุณสามารถปฏิเสธงาน ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ คุณสามารถปฏิเสธได้คุณจะคุมอาแจกต่อ รอให้แบบเป๊ปวางมือแล้วอ่ะไปเป็นตัวแทนเป๊ปอ่ะคุณก็สามารถทำได้ถ้าสมมติเป๊ปเขาเลือกเทนฮากนะมาทำงานต่อ คุณสามารถคุมอาแจกไปยาวๆเลยก็ได้คุณจะสามารถไปคุมดอร์ทมุนด์แอร์เบไลซิก ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์คือ ได้คุณไม่ต้องมารับงานที่แมนยูก็ได้ คุณไม่ต้องเตรียม แผนงานเข้าไปคุยกับบอร์ดบริหารแมนยูไปคุยกับไอ้เฟชเชอร์ ไอ้จอห์นเมอร์เทอร์ที่ไปสัมภาษณ์ก็ได้หรือไม่ต้องไปซ้ำอีกรอบหนึ่งตอน ริชาร์ดอาร์โนแม่งบินมาด้วยตัวเอง รอบที่2ก็ได้ เทนฮากก็เห็นอยู่ว่าแมนยูตอนนี้มันเป็นสุสานผู้จัดการทีม กี่คนแล้วอะเดวิดมอยเป็นยังไงออกจากแมนยูไปโอ้โหเป๋ไปพักใหญ่ๆเลย ชื่อเสียงที่สร้างมาตอนทำเอเวอร์ตันหลุยส์ฟานเกาเป็นยังไงโดนด่านะครับเป็นปรัชญา แล้วก็ออกไปด้วยความแค้นที่มีต่อบอร์ดแมนยูเห็นป่ะหลุยส์ฟานเกาเนี่ยด่าเละด่ายับ แต่ณตอนนั้นแฟนบอลยังไม่รู้เรื่องที่หลุยส์ฟานเกาด่าว่ามันจริงไม่จริง เริ่มมาชัดขึ้นเรื่อยๆยุคของโชเซ่มูรินโญ่ปี 3มูรินโญ่ก็บอกแล้วว่า เขาทำทีมแมนยูชุดนี้จบอันดับ2ได้ดีที่สุดแล้ว แฟนบอลด่า น้ำมูบอกว่าผมออกมาเนี่ยปัญหาแม่งอยู่ตรงนั้นแหละ ก็ยังอยู่ตรงนั้นจริงด้วย เอาโอเล่มาคุมเสียตำนานเหมือนกัน <laughs> โดนด่าเละ เทนฮากคุณเห็นแล้วนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับผู้จัดการทีมแต่ละคนบ้างเนี่ย คุณกล้ามากนะ ที่มารับงานแมนยูอ่ะ ถือว่าคุณมีโอกาสเอาชื่อเสียงอ่ะหรือว่าโปรไฟล์ที่คุณทำมาเนี่ย ตลอดอาชีพตัวเองตั้งแต่เป็นผู้จัดการทีมเนี่ยมาพังที่แมนยูนะผมพูดถูกป่ะ เราไปหาข้อมูลมาจริงซึ่งมันก็หาได้ตามอินเทอร์เน็ตนะครับ คุณจะรู้สึกได้เลยว่าเอริค เทนฮากเนี่ยเขาเป็นคนที่ เวลาเขาจะเปลี่ยนงานแต่ละที่เนี่ยเขาจะคิดแล้วคิดอีกเขาจะไปทีละ step เหมือนกับก้าวขึ้นบันไดเนี่ยเขาจะก้าวขึ้นทีละขั้นทีละขั้นไม่ค่อยแบบก้าวแบบ สมมุติอยู่ขั้นหนึ่งแม่งกระโดดไปขั้นห้าอะไรเงี้ยมันอาจจะเกินตัวไง เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเขากล้ามารับงานแมนยู แสดงว่าเขาต้องมีอะไรในหัวแล้วแหละหรือว่ามีสิ่งที่เตรียมที่จะต้องรับกับชะตากรรมนะผมใช้คำนี้เลยเพราะโอ้โหมันสโมสรแห่งนี้มันเน่าในเหลือเกิน และแม่งเพิ่งจะ พยายามให้เป็นสโมสรฟุตบอลเนี่ยหลังจากที่เป็นสโมสรขายเสื้อมาสักพักใหญ่ๆสโมสรส่งออกเสื้อส่งออกโลจิสติกเนี่ยสักพักใหญ่ๆทุกวันนี้แม่งยังยิง ad มาขายเสื้อผมในเฟซอยู่เลย ผมเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับแต่ผมไม่คาดหวังนะ ถือว่าคุณใจกล้ามาก แล้วขอให้ ประสบความสำเร็จนะครับ